ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย เวลานี้การสมาทานและกรรมฐาน ได้ผ่านไปแล้ว สำหรับต่อที่นี้ไป เรื่องของตำราก็จบ เพราะว่าผมพูดเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรจบมาแล้ว แล้วก็กรรมฐานสี่สิบก็จบแล้ว เอาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่ามากล่าวก็กล่าวแล้ว ถือว่าเป็นแบบฉบับสำคัญสำหรับบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติ ต่อไปก็เป็นปกิณกะคำสอน นี่ก็ว่าการเก็บเล็กเก็บน้อย เอามาสอนกัน หรือว่ามาแนะนำกัน แต่อันดับต้นของบรรดาท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ชนะนิวรณ์ไว้เสมอ นิวรณ์คืออารมณ์ชั่วอย่าให้มีในจิตของเรา การทรงสมาธิในการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออกควบกับกับคำภาวนาและการพิจารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควร นั่นเป็นของดี และการที่จะมาบังคับว่าจะต้องว่าอย่างนั้นจะต้องคิดอย่างนี้นี่มันไม่ถูก ให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่าน วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องที่เกี่ยวกับโทสะ จะมีเรื่องเรื่องหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ มีคนเขาวิพากษ์วิจารณ์ผม เรื่องงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ เพราะว่ามีคนเขามาบอกขายรถ แต่รถคันนี้จริงๆราคามันตกสองล้านบาท แต่เขามาเสนอขายราคาห้าแสนบาท นี่ก็เป็นรถใหม่ เพราะข่าวนี้แพร่สะพัดไปก็มีคนผู้หวังดี มีภาควิจารณ์เข้าไปในแง่ต่างๆแต่ในคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นแสดงว่าเป็นผู้ห่วงใย กลายเป็นว่าผมจะถูกต้มบ้าง ในประการหนึ่งคนอื่นจะมาต้มผมบ้าง แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์คนที่เขาไม่ได้ต้มหาว่าจะมาต้มผม ความจริงถ้อยคำที่ได้กล่าวกันนี้มันเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใย แต่อาศัยที่มีกิเลสที่มีอยู่ในใจมากไม่ได้ทราบว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มันจะสร้างความเสียหายให้เกิดขนาดไหน รวมความว่าผมเองน่ะเป็นตัวจังไร ทำไมจึงไปตกลงในการซื้อรถคันนั้น มีข่าวก็จะแพร่สะพัดไปว่าผมนี่มีความร่ำรวยมาก เรื่องเงินของสงฆ์ไปถล่มทลายในการซื้อรถแต่ความจริงรถที่มีทุกคันนี่เป็นรถที่ชาวบ้านเขาให้ใช้ชั่วคราว รถคันนั้นเจ้าของผู้เสนอขายขายผิดราคาเพราะเป็นรถใหม่ แกคงจะเผลอไป ราคาตั้งสองล้านแอบมาเสนอขายห้าแสนบาท ผมก็บอกว่ารอเวลาเจ็ดวัน เจ็ดวันถ้าปรึกษาหารือกันเห็นสมควรก็จะซื้อแต่การจริงการที่รอเวลาไม่ใช่ผมซื้อ ผมจะดูว่าคนที่เขาชำนาญในการใช้รถเนี่ยมีใครเขาต้องการบ้าง ในเมื่อเขาซื้อไปราคาถูกที่ว่าราคามันถูกตัดไปตั้งล้านห้าแสนนี่ถ้าเขาซื้อไปจริงๆเมื่อภารกิจมันเกิดขึ้นก็จะได้เขายืมเขาใช้นั่นเอง ก็มีคนก็เห็นชอบด้วยหลายท่าน นักเล่นรถ คนที่ตั้งบริษัทขายรถ เขาเห็นชอบด้วยเป็นว่าถ้าผมไม่เอาเขาจะเอาแต่ว่าเรื่องมันก็อยู่ที่ผม ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเขามาอีกครั้งก็ตกลง เป็นอันว่าคนบอกขายภายในไม่ช้าไม่กี่วันเธอก็มาบอกเลิก อ้างเหตุผลต่างๆว่ารถมันมีความไม่เหมาะสมมาอะไรบ้างอันนี้ผมก็ทราบ ทราบว่าแกพูดพลาดไปเสียแล้วผมก็เลยไม่เรียกไม่ไม่คาดคั้นไม่ถือสัจจะเดิม ไม่ถือการที่พูดกันไว้เดิมว่าตอนแรกทีเดียวก็ยังไม่ได้ตกลงกันแน่นอน เป็นแต่เพียงว่าถ้าเธอขายในราคานั้นจริง เราก็จะขอปรึกษาหารือพวกกันก่อน ถ้าก็เห็นสมควรเราก็จะซื้อ นี่ข่าวนี้ออกไป ก็มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆมีการไปโทษคนที่ไม่มีการเกี่ยวข้องว่าจะร่วมกันต้มผมบ้าง ให้พูดนะพูดด้วยความห่วงแต่ความจริงอาศัยขาดสติสัมปชัญญะ สตินึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวไม่มี ที่ในหนึ่งก็ขาดพุทธภาษิตอีกบทหนึ่งว่า การใคร่ครวญเสียก่อนเราจึงทำดีกว่า อันนี้ขาดไป นี่การพูดกันทำนองนั้นข่าวมันก็ออกข้างนอก นี่คนข้างนอกก็โจทย์ไปอีกด้านหนึ่ง ถึงว่าผมนี่ร่ำรวยมาก ถึงกับจะเอาเงินไปซื้อรถในราคาห้าแสนบาท ที่เขาพูดกันเนี่ยก็พูดด้วยความห่วงใย และไปโทษคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ว่าพากันต้มผม นี่ก็สำหรับท่านทั้งหลาย เมื่อฟังแล้วท่านมีความรู้สึกยังไง คนประเภทนี้เราน่าจะโกรธหรือว่าเราน่าจะเกลียดหรือว่าเราน่าจะรัก เพราะเป็นประเภทที่หนักไปกว่าคนตาบอดคลำช้าง คนตาบอดคลำช้างในคลำช้างที่ขา ก็คิดว่าช้างเหมือนเสา คลำช้างที่หางก็คิดว่าช้างเหมือนไม้กวาด คลำช้างที่งวงก็คิดว่างวงงาช้างนี่เหมือนปลิง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้รูปลักษณะของช้างจริงๆแต่เขาเองผู้นั้น ก็ยังมีโอกาสทราบ ว่าช้างนี่มันเนื้อมันนิ่มหรือไม่แข็ง ซึ่งมันเป็นการฉลาดกว่าบุคคลที่พูดทั้งหลายเหล่านี้ เพียงเขาเหล่านั้นไม่รู้ความจริง แต่ถ้าว่าพยายามพูด ให้พูดไปมันสร้างความเสียหายเยอะ ถ้าเราจะพูดกันอย่างชาวโลก นี่ความเสียหายถ้ามันเลื่อนไปข้างนอกข่าวมันขยายตัวไปไกล แทนที่จะเป็นความเสียหายเรื่องเล็กน้อยมันก็เป็นการใหญ่ นี่ความเสียหายทั้งหลายเหล่านี้ชาวโลกเขาถือกัน แต่สำหรับท่านทั้งหลายมีความรู้สึกยังไง ถ้าท่านถูกแบบนี้บ้าง ท่านมีเจตนาอย่างหนึ่ง และคนอื่นไปพูดอย่างหนึ่ง การพูดเพราะบอกว่าห่วงใยแต่ผลที่มันเกิดขึ้นคือความเสียหาย ถ้าผมเดาๆใจนะ ถ้ายังละกันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องโกรธ นี่ถ้าจะโกรธเราจะโกรธใคร เราจะโกรธตัวเราเองหรือว่าเราจะโกรธคนพูด ตัวเราทำผิดหรือ แล้วก็มานั่งพิจารณาตัวเราเองว่ามันไม่ผิด ที่เราคิดอย่างนั้นเรายังไม่ได้ตกลงกับเขา เพียงแต่เพียงว่าถ้าเขาขายให้ เราก็จะไปถามคนที่เขามีความชำนาญแต่คนที่เขามีชำนาญตั้งบริษัทรถก็บอกมันไม่ได้แน่ เจ้านี่บอกราคาผิด ถ้าว่าขายจริงๆถ้าเราไม่เอาเขาขอรับไป ในเมื่อขอรับแล้วเราก็บอกว่าถ้ารับไปถึงเวลาที่ต้องการแล้วก็จะขอยืมใช้บ้างนะ เขาก็ตกลงแต่พวกนั้นไม่ได้ทราบ แล้วสำหรับคนที่ถูกกล่าวพาดพิงว่าร่วมกันต้ม ถ้าเขาเป็นคนธรรมดาเขาก็จะโกรธเพราะเขาพวกนั้นที่ถูกกล่าวหาเขาเป็นคนค้านว่าไม่เห็นด้วย นี่ความจริงพวกนี้ขาดนิสมะกรณังเสยโย การที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า เราเห็นน้ำใจของคนพวกนี้ว่ายังมีกิเลสหนามากนัก นี่เราควรจะโกรธเขาไหม ถ้าเราโกรธเขาก็ไม่ถูก ถ้าเราจะโกรธเรามันก็ไม่ถูก ทำไมจึงว่าไม่ถูกทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเขายังมีกิเลสอยู่เราจะไปโกรธทำไม ถ้าหากว่าเราโกรธตัวเรามันก็ไม่ถูกเรายังไม่ได้ทำผิด ถ้ากิจนั้นมันสำเร็จขึ้นเราก็ได้ฟรี คนที่เสียสตังค์ไม่ใช่เรา เรามีโอกาสนำของนั้นมาใช้ได้ฟรี แต่เราแต่ว่าสำหรับผมก็บอกว่าใครจะเข้าหุ้นส่วนบ้างผมก็ลองกำลังใจคน ก็มีคนนั้นขอช่วยคนนี้ขอช่วยเห็นดีกันหลายคน เป็นว่าคนที่เห็นดีด้วยเราก็ต้องเชื่อแล้วก็สรรเสริญกำลังใจ ว่าเขาหวังดีต่องานในสาธารณประโยชน์ นี่เรามาพูดพูดพูดถึงด้านความโกรธเราควรจะโกรธหรือไม่โกรธ ผมก็ตอบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาของโลก พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า นินทาประสังสาเป็นโลกธรรมดา การนินทาและสรรเสริญเป็นธรรมดาของโลก เราต้องวางใจเสีย ถ้าบังเอิญท่านทั้งหลายจะพบอย่างนี้เข้า จงจำปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเจ้าไม่โกรธในฐานะที่ควรจะโกรธ เจ้าไม่เกลียดในฐานะที่ควรจะเกลียด เจ้าไม่รักในฐานะที่ควรจะรัก เจ้าไม่ผูกพันในฐานะที่ควรจะผูกพัน เมื่อจิตของเจ้าทรงอารมณ์อย่างนี้ชื่อว่าเจ้าเป็นพระอรหันต์ขีณาสพตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นั่นเป็นอันว่าถ้อยคำทั้งหลายเหล่านี้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทั้งหลายจงจำไว้ อย่าสนใจกับวาจาของคนที่สรรเสริญหรือว่านินทา ถ้าเราจะโกรธก็ควรจะโกรธอยู่สักนิดหนึ่งโกรธใครกันดี โกรธวัฏฏะสงสารหรือวัฏฏะสงสารมันก็ทรงตัว เราก็ควรจะโกรธจิตของเราที่ยังคบหากับกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ที่ดันมาเกิดในดินแดนในภพที่มันเต็มไปด้วยความเร่าร้อน โกรธตัวก็ไม่ได้โกรธคนอื่นก็ไม่ได้ต้องโกรธใจ โกรธใจแล้วทำไมก็พยายามห้ำหั่นใจให้กิเลสมันหมดไป ตอนนี้มาพูดกันถึงวาทะของบุคคลผู้พูด ถ้าเราฟังเขาพูดมันเป็นปัจจุบัน พอเขาพูดจบไปมันเป็นอดีต ขวาจาที่เขาจะพูดต่อไปข้างหน้าเขายังไม่พูดมันเป็นอนาคต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปฏิบัติแบบไหนให้ปฏิบัติในปัจจุบันเป็นสำคัญ ปัจจุบันจริงๆในวาทะของเขาทั้งหลายเหล่านั้นมันเดียวเดียวเท่านั้นพูดจบหายไป ต่อไปมันก็เป็นอนาคตตอนนี้ผมนึกถึงพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์วันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ มีโอกาสเข้าเฝ้าท่าน ท่านได้ทรงตรัสว่าเรื่องที่เกิดที่เมืองยะลา เสียงระเบิดตูมขึ้นมาแล้วมันเงียบไป พระองค์ทรงดำริว่าถ้าเราจะไปสนใจกับเสียงระเบิดนั้นมันก็ระเบิดไปแล้วมันเป็นอนาคต มันเป็นอดีต ถ้าเราไปสนใจกับมันปัจจุบันของเราจะใช้ไม่ได้ งานปัจจุบันจะเสีย ทรงทำงานปัจจุบันตลอดไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อไปเวลาที่จะทรงเสด็จเยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์ ก็ทรงดำริว่า ถ้าหากว่าเราจะคิดว่าเดินไปความไอ้เรื่องระเบิดมันจะเกิดระเบิดขึ้นอีก นั่นมันเป็นอนาคตมันยังไม่ระเบิด งานปัจจุบันเราทำให้สำเร็จรูปดีกว่า นี่พระราชปรารภของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวควรจะจำไว้ถูกต้องตามพระพุทธพจน์บทพระบาลี ที่สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสว่าเรื่องของอดีตอนาคต อดีตก็ดีอนาคตก็ดี อดีตที่ล่วงมาแล้วอย่าตามนึกถึง สิ่งที่เป็นอนาคตมันยังมาไม่ถึงอย่าสนใจสนใจปัจจุบันเป็นสำคัญ เราจึงคิดไว้เสมอว่าคนเราจะดีหรือจะชั่วนี้ไม่อยู่ใช่อยู่ที่คำนินทาหรือสรรเสริญ จะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติดีใครติก็เราว่าเลวเราก็ไม่เลวไปตามนั้น ถ้าใครติเราปฏิบัติชั่วใครชมเขาเราว่าเรา ถ้าเราทำชั่วเขาสรรเสริญว่าดีเราก็ไม่ดีไปเราไม่ดีไปตามคำเขาพูด เราจะดีจะชั่วมันก็อยู่ที่การปฏิบัติ ต่อแต่นี้ไป ผมจะเอานำนำพระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกสุตตันติปิฎกสังยุตตนิกายสคาทวรรค มาเล่าสู่กันฟังเสียเล็กน้อยตามพระไตรปิฎก ท่านกล่าวว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระเวฬุวัน อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตของพระราชามคธ ในเขตกรุงราชคฤห์ โดยสมัยนั้นนางพรามณีชื่อว่าท่านนัญชานีแห่งพราหมณ์ ผู้ เป็นบริวารของพราหมณ์ผู้มีชื่อว่าภารทวาชโคตรคนหนึ่ง เป็นผู้มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แต่ความพวกพราหมณ์พวกนี้แต่ความจริงเขาไม่คบพระพุทธเจ้า ครั้งนั้น นางธนัญชานีพรามณี กำลังจะนำอาหารไปเพื่อให้แก่พราหมณ์ภารทวาชโคตร ก้าวพลาดจึงเปล่งวาจาทานสามครั้งว่า ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นอรหันต์พระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้สามครั้งนะ เมื่อนางนันทชานีพรามณี กล่าวดังนั้นแล้วพราหมณ์ภารทวาชโคตร ได้กล่าวกับนางนันทชานีพรามณีว่าอีหญิงถอย นี่กล่าวคุณของสมณะล้นอย่างนี้ ไม่ว่าในที่ไหนๆนี่นะอีหญิงถอย บัดนี้เราจะยกวาทะของพระสมณะโคดมนั้นของเจ้า หมายความว่าเราจะขู่ตะคอกทำลายความดีของพระสมณะโคดม นางนันทชานีพระมณีกล่าวว่าพราหมณ์ ฉันยังไม่เห็นบุคคลใด ผู้จะพึงยกถ้อยคำต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นในโลกนี้ได้ พร้อมไปด้วยเทวโลกมารโลกและพรหมโลกหมู่สัตว์พร้อมไปด้วยสมณะและพราหมณ์และเทวดาทั้งหมด ดูก่อนพราหมณ์เอาเถิดท่านจงไป ไปแล้วจะได้รู้จักพระองค์ ลำดับนั้นพราหมณ์ภาระทวาเจโคตโกรธจัด เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทั้งที่ทั้งที่ประทับ ท่านแล้วสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งอยู่นี่ควรส่วนข้างหนึ่ง นี่เขาจะข่มขี่พระพุทธเจ้าพราหมณ์นั้น นั่งแล้วได้กล่าวกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า บุคคลฆ่าอะไรได้ ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าอะไรได้ย่อมไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดม พระองค์ย่อมชอบใจ ในการฆ่าทำอะไรเป็นธรรมอันเอก พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศกดูก่อนพราหมณ์ พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญ การฆ่าความโกรธ อันมีมูลเป็นพิษ มีที่สุด คือความคลาย เพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศก เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวดังนี้พราหมณ์ก็ชอบใจ มีความเลื่อมใสขออุปสมบทในพระพุทธศาสนาภายในไม่ช้าท่านก็บรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลองค์สำคัญองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่ผมนำพระพุทธพจน์บทพระบาลีที่ปรากฏมาในพระไตรปิฎก เอามาพูดกับท่านอย่างนี้ก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าการนินทาว่าร้ายของคน บางทีคนเนี่ยเขาชมเรา หรือว่าเขากล่าวด้วยความห่วงใย เหมือนกับคณะบุคคลคณะหนึ่งที่ผมกล่าวแล้วเมื่อกี้นี้เขาจะเป็นใครก็ช่าง มันเรื่องมันเกิดขึ้นสองสามวันนี้เอง ที่ว่าวันที่พูดนี้ก็เป็นพูดเป็นวันที่สิบเอ็ดตุลาคม พฤศจิกายน ตอนนี้เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นก่อนวันที่หกคือก่อนกฐิน เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์หนัก คำวิพากษ์วิจารณ์นี่ถ้าฟังกันไปจริงๆเหมือนกับว่าเป็นความห่วงใย แต่ว่าไอ้ความห่วงใยนี่แหละวาจาที่พูดไปด้วยอาศัยการไม่ระมัดระวัง ก็กลายเป็นพิษสำหรับบุคคลหรือวิสภาคบุคคลคนที่เป็นศัตรูได้ ถ้าเขาทราบข่าวนี้แล้วเขาจะหาว่าแหมนั่นน่ะ อีลาตาองตาลงองค์นั้น สอนลูกศิษย์ลูกหาตั้งเยอะแยะที่ไหนได้ก็กลายเป็นคนโลภโมโทสันสะสมทรัพย์ไว้ตั้งห้าแสนซื้อรถได้ ความจริงเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ทราบว่าผมไม่มีสตางค์ แต่ว่าผมเห็นว่าคนเสนอเนี่ยเสนอผิดราคา เมื่อเสนอผิดราคามา แล้วก็มีคนบางคนเขายอมรับว่าเขาขายได้จริงผมขอรับ และภารกิจอันเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ถ้าว่าหลวงพ่อจะทำก็เอารถนี้ไปใช้ได้ แต่ผมก็ลองกำลังใจคนว่าดูที่ว่าใครบ้าง ที่จะเห็นดีเห็นงามกับงานนี้บ้างก็มีคนหลายคนจะบอกว่าช่วยกันออกเป็นรายเดือน แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคณะของเราเองเกิดความห่วงใยวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่ ท่านี้เรื่องทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้น นี่เกิดขึ้นกับผมนี่มันไม่หนักใจ ผมถูกด่าถูกว่าถูกนินทานถูกทิ่มถูกตำมาซะพอแล้ว จนกระทั่งหนังผมนี่มันหนาด้านไปหมดใจก็ด้าน ใครจะพูดใครจะว่าอะไรนี่ไม่สำคัญผมห่วงท่าน ขอท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความโกรธอย่าให้ปรากฏในจิต ตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิกล่าวว่าถ้าเราฆ่าความโกรธเสียได้แล้วเราก็นอนเป็นสุข นอนมันก็เป็นสุขนั่งมันก็เป็นสุขหลับมันก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขเพราะอะไร เพราะวาทะของคนที่กล่าวไปเนี่ยถ้าเราโกรธมันก็แค่นั้นแหละมันไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเราโกรธเขาเราก็เลว ถ้าเขาโกรธเขาเขาเขาโกรธเราเขาก็เลว ถ้าต่างคนต่างโกรธมันก็ต่างคนต่างเลว นี่เราทำยังไงถ้าต่างคนต่างไม่โกรธก็ต่างคนต่างดี เป็นอันว่านับตอนนี้ต่อไปขอท่านหลายจงระมัดระวังใจไว้ นึกไว้เสมอว่านินทาประสังสา ขึ้นชื่อว่านินทาและสรรเสริญนี่เป็นธรรมดาของชาวโลก ชาวโลกทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครพ้นการนินทาและสรรเสริญ นี่ประการหนึ่งเรื่องการรู้เท่าไม่ถึงการของบุคคลผู้หวังดีนี่มีความสำคัญมาก บุคคลที่มีความหวังดีแต่ว่าพูดไปแล้วมันกลายเป็นหวังร้าย อันนี้ต้องให้มีการระมัดระวังให้หนักที่พูดไปมันเป็นภัยแต่เพราะอาศัยความรู้เท่าไม่ถึงการของเขามีอยู่ จึงพูดอย่างนั้นเกิดขึ้นมันก็สร้างความเสียหายสำหรับบุคคลที่ถือว่ากิเลสเป็น กิเลสเป็นเจ้าเป็นนาย แต่คนที่ไม่ยึดถือกิเลสแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังอารมณ์นี้ไว้ให้มาก เรื่องอารมณ์ของการตัดความโกรธนี้ผมจะนำมาพูดหลายเที่ยวหน่อย เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องราวติดต่อกันไว้หลายเรื่อง ผมจะนำมาทุกเรื่อง เพราะอะไรเพราะความโกรธเป็นปัจจัยใหญ่ ถ้าคนเราไม่โกรธที่อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ระงับหมด ถ้าเราไม่โกรธเรามีอารมณ์เป็นสุข ถ้าเราไม่โกรธคนที่สัมผัสกับเราเขาก็มีอารมณ์เป็นสุข แต่ถ้าว่าคนเลวอย่างเทวทัตทำยังไงก็แก้ไขไม่ได้ ในตอนใกล้จะหมดเวลาผมขอให้เตือนท่านไว้ว่า ให้นึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงมีพระราชดำรัสตรัสไว้ว่าเสียงระเบิดเกิดขึ้นตั้ง ผมก็มีความรู้สึกว่าเสียงระเบิดนี่มันเป็นอนาคตไปแล้ว มันหายไปแล้วถ้าเราไปสนใจกับอนาเรื่องของอนาคตปัจงานปัจจุบันก็จะไร้ผล ตอนที่เอาเยี่ยมประชาชนคิดว่าถ้าข้างหน้ามันเกิดระเบิดอีกจะทำยังไง ทรงตัดสินว่าไทยว่ามันจะยังไงก็ช่างนั่นมันเป็นอนาคตทำงานของเราให้ครบถ้วนในปัจจุบัน ฉะนั้นขอพวกท่านก็เหมือนกัน อนาคตก็ดีอดีตก็ดีมันจะเป็นยังไงก็ช่างเอาเวลานี้ทำใจของเราให้ชนะความโกรธก็แล้วกัน อารมณ์ที่ชนะความโกรธได้ถือศัพท์ว่าช่างมัน ใครเขาจะชมก็ช่างมัน ใครเขาจะนินทาว่าร้ายก็ช่างมันเราไม่ดีไม่ชั่วเพราะการนินทาและสรรเสริญของบุคคล อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาการที่จะพูดกันก็หมดแล้วพรุ่งนี้ต่อกันใหม่ เรื่องความโกรธตอนนี้ไปก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น อยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ควบคุมอารมณ์ของท่านให้มีสมาธิจิตอย่าลืมกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี